ตอนแรกผมก็สงสัยว่ามันใช่หลอดไฟเหรอวะ มันใช้ได้จริงๆหรือเปล่า มันใช้กับมอเตอร์ไซค์ได้ไหม แต่นี่คือหลอดไฟ แอล อี ดี ที่สามารถติดตั้งได้กับขั้ว เอช สี่ ทั่วไป มีทั้งรถใหญ่รถเล็ก วัสดุทำมาจากอลูมิเนียมเกรดพรีเมียม มีพัดลมระบายความร้อนในตัวให้ด้วย ดูแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน สามหมื่น ชั่วโมงเลย โอ้โห เอาเรื่อง ใช้แรงดันไฟตั้งแต่ เก้าถึงสามสิบสอง โวลต์นะครับ หกสิบ วัตต์ แล้วนี่ก็คือแสงที่ได้จากหลอดไฟดวงนี้นะครับ แสงสีขาวไม่ฟุ้งตัดขอบได้เป็นอย่างดี มีจุดบอดนิดนึงนี่ดูระหว่างข้างๆนะครับ ผมว่าสว่างมากๆเลยตัวเนี้ย รอบนี้ผมก็ซื้อมาติดตั้งกับเจ้า Yamaha Finn ของผมนะครับ ซึ่งมันเป็นขั้ว เอช สี่ อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย ก็สามารถใส่ได้เลย เห็นไฟต่ำกันมาแล้ว เดี๋ยวก็ไปดูไฟสูงกันนะครับ ไฟสูงก็สว่างเหมือนเดิม ไม่ฟุ้งก็ตัดขอบได้เป็นอย่างดี ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลย ใครสนใจก็ลองเข้าไปเลือกดูนะครับ ตัวนี้เขาจะมีหลายความสว่างเลย มีตั้งแต่ แปดพัน ลูเมนไปถึง สองหมื่น ลูเมนเลยนะครับ ก็อย่าลืมดูแรงดันไฟกันด้วยนะว่ามันเหมาะสมที่จะใช้กับมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า